สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดตพืชผักที่ปลูกในบริเวณบ้านพี่น้องจ๋า อย่างแรกก็นี่ก็คือบักเขือเทศพี่น้อง ซื้อผลเพิ่นมาเนาะค่ะ ซื้อลูกซื้อผลเพิ่นมาทำพันธุ์พี่น้อง แล้วก็เอามากล้ามาปลูก เพิ่นละออกบักหลายหนึ่งพี่น้อง ต้นกล้าเพิ่นคิดว่าสิบ่ติดบ่ได้ก็เลยออกบักหลายหนึ่งพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เลยสิมา อิหยังล่ะ เอาต้นกล้าต้นพันธุ์เพิ่นปลูกลงในกระถางพี่น้องจ๋า กระถางนี่ก็เป็นกระถางกว้าง 10 นิ้วเคิ่งพี่น้องจ๋า ซื้อมาเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหยังจั่งปลูกใส่กระถาง เพราะว่าหม่องที่สิเอาไปปลูกแล้วก็เฮ็ดข้างเพิ่นนั่นเนาะจ้ะ มันมีหินหลายพี่น้อง ขุดลงก็มีแต่หินเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาตอนสร้างบ้านเพิ่นเอาหินไปวางไว้หม่องหั้นเนาะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าลองปลูกใส่กระถางเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นหยังจั่งมีข้าง เพิ่นว่าเนาะจ้ะ เป็นหยังจั่งมีข้างสำหรับบักเขือเทศ มันเป็นบักเขือเทศที่เป็นสายพันธุ์ที่ต้นเพิ่นสิเป็นลักษณะคือเป็นเครือเป็นเถาวัลย์ไปนะพี่น้องจ๋า เฮาต้องเฮ็ดข้างเฮ็ดบ้านให้เพิ่นเลื้อยไปประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เลยต้องลองปลูกใส่กระถางแล้วก็สิเอาไปตั้งไว้ริมข้างเพิ่นให้เพิ่นไต่เพิ่นอันนี้ขึ้นไป นี่คือความคิดของยายนางคิดว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ เพราะว่าเบิ่งหมู่พวกเพิ่นปลูกเนาะค่ะ ก็งามดี มันเป็นพันธุ์ที่แปลกใหม่เนาะค่ะ ก็เลยสั่งเมล็ด สั่งหน่วยผลเพิ่นมานะพี่น้อง หน่วยสดๆ เพิ่นน่ะเนาะค่ะ ก็เอามากล้ามาปลูก ก็ตอนแรกก็คิดว่าสิออกให้บ่น้อ มันก็ออกให้บักหลายหนึ่งพี่น้องจ๋า เพราะมันเป็นร้อยๆ ต้น 100 200 ต้นพู้นพี่น้องจ๋า กับปลูกใส่กระถาง นี่คืออันครั้งแรกที่ทดลองหรือว่าปลูกเนาะค่ะ ก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยปลูกจักเทื่อสำหรับบักเขือเทศที่เป็นเถาเป็นเครือแบบนี้เนาะค่ะ คิดว่าพี่น้องก็สิเคยเห็นผ่านหูผ่านตาเนาะค่ะ เข้าใจว่ามันเป็นบักเขือเทศที่กินกับพริกเกลืออิหยังประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าใส่ส้มตำนี่บ่แน่ใจว่าสิใส่แล้วมันสิแซ่บบ่ หรือว่าเหมาะสมบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามันสิรอด มันสิออกลูกออกหน่วยให้บ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ปลูกตามใจมักใจชอบนะพี่น้องจ๋า กะนี่แหละชีวิตหลังเกษียณพี่น้อง กะปลูกพืชปลูกผัก ก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะถ้าพืชผักเฮาเจริญงอกงาม สวยงามดี เฮาก็มีความสุข นั่งเบิ่ง นั่งซอม นั่งจั่งใดล่ะ นั่งแล้วมันก็เบิกบานชุ่มชื่นหัวใจพี่น้อง <laughs> จักคนอื่นเป็นคือยายนางบ่ ว่ามันนั่งเบิ่งเช้าเบิ่งแลงเนาะค่ะ นี่ปลูกแล้วเฮาก็ต้องหดน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง หดน้ำเพิ่น เพื่อที่ให้เพิ่นได้ชุ่มชื่น ได้มีชีวิตรอดเนาะค่ะ นี่ก็คือผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์พี่น้องจ๋า เพิ่นก็เจริญงอกงามให้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าช่วงระหว่างทางรับสัปดาห์ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ก็มาเบิ่งตอนนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆ พี่น้องจ๋า เนี่ย เพิ่นก็เป็นลักษณะแกลนแบบใบบ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยสดชื่น แต่ว่าผัดแปลกอยู่อย่างเป็นดอกล่ะพี่น้อง เป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยล่ะ ยายนางก็เลยคิดว่ามันสิเป็นเพราะอาหารบ่เพียงพอ แต่ว่ายายนางก็ให้เทิงปุ๋ยคอก เทิงปุ๋ยอิหยังล่ะ เคมีเนาะจ้ะ นี่คือส่วนหนึ่งที่ยายนางเอามาปลูกลงดินนะพี่น้องจ๋า เพราะว่าหลังจากหดน้ำเพิ่นก็ขุดง่าย และที่สำคัญยายนางก็เก็บก้อนหินออกพี่น้อง มาขุดเอาก้อนหินออก เบิ่งติล่ะ สีมันแตกต่างกัน อันนี้คือปลูกในกระถางพี่น้อง ใบแล้วก็ความสดชื่นสิแตกต่างกันมากๆ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ปลูกลงดินเนาะค่ะ ก็เฮ็ดค้างไว้เพิ่นละ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะว่าการเฮ็ดค้างของยายนางนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง และรูปร่างหน้าตามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นี่ก็สิมาอัปเดตผักกระจรที่ปลูกในกระถางอยู่ริมกำแพงบ้านนะพี่น้องจ๋า นี่ตอนนี้หน้าร้อนก็ดีอยู่อย่างแดดส่องอยู่ ตอนหน้าหนาวนี่แดดบ่ถืกเพิ่นเลยพี่น้องจ๋า แล้วก็บ่ ก็ยังดีเพิ่นได้ส่ำนี่ ตอนแรกหิมฮีหิมฮี ยายนางว่าสิบ่รอดพี่น้อง ก็พอได้ต้นสองต้นไปกินอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิบ่ได้สมบูรณ์ไปกว่านี้ แตกต่างจากหมู่เพิ่นนี่ที่ปลูกลงดินเนาะค่ะ เนี่ยงาม สวยงาม แต่ว่าในกระถางนี่บ่งามเนาะค่ะ ก็สิมาอัปเดตฟักแฟง แล้วก็ผักกระจรที่ปลูกหม่องที่เฮ็ดค้างบักถั่ว รื้อค้างบักถั่วไปเนาะค่ะ ฟักแฟงขึ้นแค่สองสามต้นพี่น้อง ยายนางก็เลยได้เอามาปลูกเสริมเข้าไปเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็เลยหัวก็เกิดเป็นเบี้ยน้อยๆนั่นพี่น้อง สองใบแป้งแข้งออกนั่นแหละ หัวก็เกิดเนาะค่ะ ส่วนบักบวบก็เป็นที่น่าพอใจพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ออกข้างออกเครือขึ้นไปนำข้างไปละพี่น้องพู้น เจริญงอกงามเป็นที่น่าพอใจพี่น้องจ๋า แต่ว่ากะเป็นที่น่ากังวลใจ เพิ่นมีลักษณะใบหยิกใบงอพี่น้อง เพราะว่ามีมดมาไต่มาตอมเพิ่น ยายนางต้องหาวิธีกำจัดเนาะค่ะ เนี่ย นี่ก็คือผักกระจอนที่เฮาปลูกข้างล่างที่ยายนางว่า โอ้ย สิรอดหรือบ่รอดน้อ มันคือแดงแห้นๆ เป็นตาบ่ได้กินแท้ กะได้ผลอยู่พี่น้องจ๋า เนี่ย หลังจากดูแลเพิ่นใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกเนาะค่ะ กะกำลังเจริญงอกงาม แล้วก็มีบางส่วนก็ตัดไปขาย แล้วก็มีเนาะค่ะ พู้นบักบวบพี่น้อง ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบ่อยๆ เนาะค่ะ นี่กับในหม่องที่ปลูกนี่ก็สิมีต้นดาวเรืองปะปน เพราะว่าเอาดอกแก่ๆ เพิ่นมาโรยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เกิดขึ้นมาอย่างบักอย่างคัก เพิ่นก็ได้ปุ๋ยได้ฝุ่นไปกับผักกระจอนนำพี่น้องจ๋า ยายนางก็เลยถอนมาปลูกทางเข้าบ้านนี่พี่น้อง พู้น เหี่ยวแตบแสบ จักสิรอดหรือบ่รอดเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่าถ้ายามมื้อแลงมาเพิ่นก็สดชื่นขึ้นอยู่ดอกพี่น้อง พี่เสียดายเนาะค่ะ เพิ่นงามหลาย แล้วก็อีกอย่างก็คือผักอีตู่พี่น้อง ด้วยความโมโหพี่น้องจ๋า สวนใดบ้านใดก็บ่มีผักอีตู่สิกินพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหยังปลูกแล้วมันก็โกดกับงอกเข้าเป็นคือกำปั้นนี่พี่น้อง ก็เลยสั่งเมล็ดพันธุ์เพิ่นมาเนาะค่ะ ก็เลยเอามากล้ามาปลูกมาเพาะ ก็เลยสิปลูกให้มันบักอย่างหลายประชดมันไปเลยพี่น้อง พู้น ปลูกหลายอีหลี ไอ้ผักอีตู่ ปลูกด้วยความโมโห มาคืออึดคืออยากได้ซื้อผักอีตู่กินพี่น้อง โมโหหลายก็เลยปลูกบักอย่างหลายเนาะค่ะ แล้วก็แบ่งปันพี่น้องนำ ส่วนนี้ก็คือบักเขือเทศที่เป็นหน่วยน้อยๆ นะพี่น้องจ๋า หน่วยน้อยๆ อันนี้ขอมาจากบ้านญาติเนาะค่ะ ขอลูกขอผลเพิ่นมาเพาะ ก็มาค่อย เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ และอันนี้ก็คืออันใบโหระพาพี่น้อง ต้นโหระพา มื้อเช้านี่ญาติเพิ่นเอามาให้ก็เลยปลูก กะเหี่ยวแตบแสบเข้าคือกัน ละสิรอดหรือบ่รอดน้อบาดนี้ ส่วนหม่องนี้ก็เป็นยายนางรื้อเอาต้นเก่าต้นแก่ของดอกดาวเรืองออก แล้วก็ปลูกชดเชยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องจ๋า ก็ถ้าหากเว้าอิหยังบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ